ประมาณนี้ส่วนเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดูดีกว่าเจ้าตัวของ Engine เยอะเลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVIP ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ 1 เท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง 3 เท่ากันเลยแพ็ค MVIP แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวของรูโดกันนั่นเองหลังจากที่ผมใช้งานในร่าง Ultra มาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่ดีมากๆเลยทีแรกเนี่ยผมนึกว่าตัวนี้มันน่าจะอ่อนกว่าเอนจินที่ไหนได้ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเทพกว่าเอนจินเลยก็ได้เพราะว่าผมลองเอาไปใช้งานจริงมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวของรูโดเนี่ยการไล่ skill เอฟเฟกต์การ buff เนี่ยค่อนข้างที่อยู่ในปกติมากกว่าส่วนเอนจินเนี่ยมันช้ามากๆผมก็เลยรู้สึกว่าเจ้าตัวของรูโดเนี่ยน่าจะเริ่มมีเครดิตมากกว่าเจ้าตัวของเอนจินด้วยนั่นเองและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยเมื่อเจ้าตัวรูโดอัปเกรดพรขั้นหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวรูโดมีโอกาสที่สูงมากๆเนี่ยที่จะหลบ skill ได้จากศัตรูที่ยืนไกลกว่ามัน 70% โอ้โหเป็น skill ที่ผมว่าดีมากๆเลยผมลองไปคำนวณมาคร่าวๆแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 450 จุดขึ้นไปสำหรับ Ranger ตัวไหนที่ยืนไกลกว่า 450 จุดขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะยิง skill ไม่โดนเจ้าตัวของรูโดนั่นเองผมว่า skill นี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่เทพมากๆเลยใครที่สามารถอัพพรขั้นหนึ่งได้เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งมากๆสำหรับเจ้าตัวของนักเก็บกวาดรูโดนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของ skill กันหน่อยละกันว่าเจ้าตัวของรูโดเนี่ย skill เป็นยังไง status เป็นยังไงทำไมผมถึงมองว่าตัวนี้เนี่ย เริ่มเก่งกว่าเอนจินนิดๆหน่อยๆอ่ะเรามาดูกันที่ค่า status กันหน่อยและการวัดเจ้าตัวของรูโดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับลูโดที่เป็นสายว่องไวธาตุน้ำเนี่ยสายกับธาตุถือว่าไม่ค่อยแบบน่าพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่าสายกับธาตุเนี่ยมันค่อนข้างที่อ่อนปวกเปียกมากๆธาตุเนี่ยเป็นธาตุลูกเมียน้อยอยู่แล้วแหละคือเป็นธาตุน้ำก็อยู่ในเก่งปานกลางละกันส่วนสายเนี่ยก็ปานกลางเหมือนกันส่วนค่าพลังโจมตีเดิมตัวนี้ให้มาอยู่ที่2,200,000ถือว่าไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่สำหรับเรนเจอร์สายว่องไวตัวนี้ปกติเนี่ยสายว่องไวตัวอื่นเนี่ยมันจะให้ค่าตีกายเนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ3ล้านถึง4ล้านกันแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่2ล้านถือว่าไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่สำหรับเจ้าตัวของรูโดส่วนค่าพลังชีวิตเนี่ยตัวนี้ให้มาอยู่ที่8ล้านกันเลยถือว่าค่าเลือดเนี่ยอยู่ที่สูงมากๆเลยแต่ว่าตัวนี้จุดยืนมันค่อนข้างที่ใกล้ค่าเลือดที่ให้มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างสมดุลมากๆสำหรับเจ้าตัวของรูโดระยะโจมตีทำไมผมถึงมองว่าใกล้เพราะว่ายืนจุดอยู่เพียงแค่280นั่นเองซึ่งสามารถโดน skill ได้แทบจะทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวชนใกล้ตัวชนระดับกลางหรือจะเป็นตัวสายพลังอื่นๆที่เป็นตัว support ก็ตามตัวนี้ก็สามารถโดน skill ได้แบบง่ายๆกันเลยทีเดียวยิ่งเป็นตัว damage เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยตัวนี้โดนง่ายแบบง่ายสุดๆไปเลยสำหรับเจ้าตัวของลูโดความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยดีกว่าเอนจินมากๆคือตัวนี้เนี่ยเคลื่อนที่อยู่ที่115แต่เอนจินเนี่ยโอ้โหคือ50คือเอาไปทำอะไรอะครับสำหรับเอนจินเนี่ยส่วน cooldown skill ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม cooldown พิเศษนั่นเองสำหรับ skill ที่ 1 ของเขาเนี่ย cooldown อยู่ที่ 8 วินาทีส่วน cooldown ที่ 2 cooldown ปกติอยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองและถ้าที่ใช้ถือว่าใช้ได้ในระดับกลางๆแล้วกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่อยู่ในระดับสูงแล้วแต่ว่าถ้าเราอัปเกรดเป็นขั้น hyper เนี่ยแร่ธาตุมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 ซึ่งมันไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยใช้อยู่ในระดับกลางๆแล้วกันสำหรับเจ้าตัวของรูโดเอาละเรามาดูกันเรื่อง skill กันหน่อยว่า skill ของรูโดเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill ที่ 1 ของรูโดเนี่ยที่ cooldown skill อยู่ที่ 8 วินาทีเนี่ยคือ skill แส้สายโซ่นั่นเองคืออะไรเนี่ยคือจะตั้งชื่อแบบมาแบบส่งๆไม่ได้นะ GM น่าจะเป็น แส้โซ่อะไรก็ว่ากันไปแส้สายโซ่อันนี้คือแบบอะไรครับอ่ะ skill นี้จะเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ 40% 8 วินาทีห้ามใช้ทักษะอีก 8 วินาทีแล้วก็สร้างความเสียหาย 4,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นั่นเองซึ่ง cooldown 8 วิของเขาเนี่ยมาตรงประจวบเหมาะกับห้ามใช้ทักษะของเขาพอดีเลยก็คือเมื่อ skill นี้หมดไปปุ๊บเนี่ยก็จะซัด skill เข้าไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองถือว่าค่อนข้างที่ต่อ combo ได้ดีมากๆสำหรับเจ้าตัวของรูโดส่วนอีกหนึ่ง skill จะเป็น skill ปลดปล่อยพลัง skill นี้จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 150% เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะ 30% 10 วินาทีนั่นเองแต่ว่าถ้าเราอัปเกรดเป็นขั้น hyper เนี่ยจะ buff อยู่ที่190 กับ buff แม่นยำทักษะอีก 40% นั่นเองอ่ะก็ถือว่าดีมากๆในระดับหนึ่งเลย ส่วนความสามารถ hyper จะเป็นสถานะใบเมื่อออกปฏิบัติการของสายพลัง rate การติดอยู่ที่ 50 เปอร์เพราะว่าเป็นความสามารถปกติไม่ติด plus ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ความสามารถ9ดาวที่เขาให้มามีโจมตีครั้งสุดท้ายต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์แล้วก็ต่อต้านไอเทม ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเป็นโจมตีครั้งสุดท้ายจะดีมากๆ เพราะว่าตัวนี้ต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill โดยรวมของเจ้าตัวของรูโดเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันเลยแล้วกันว่าตัวนี้ damage จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันที่ด่านที่ 396 กันเลยละกันว่าเจ้าตัวของลูโดเนี่ย damage จะหนักขนาดไหน ตัวลูโดเนี่ยผมได้ทำการติดเป็นเกียร์อัปเกรดธาตุ1จุดด้วย เรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะ เรามาดูกันที่ skill buff กันหน่อยละกัน นี่ skill buff ถือว่าเร็วมากๆเลยเอฟเฟกขึ้นหัวก็ถือว่าเร็วมากๆเหมือนกัน damage skill ฟาดไปเปี้ยงหนึ่งเกือบตายเลยสำหรับเจ้าตัวของบอสนก แล้วก็การตีปกติของเขาเนี่ยมีโอกาสติด cri ด้วยเพราะว่าตัวนี้เป็นสายว่องไวนั่นเองนี่ damage โดยรวมผมว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลย เอาละเราไปลองทดสอบเรื่องความกว้างของ skill กันหน่อยละกันว่าตัวนี้จะกว้างขนาดไหนกัน ซึ่งในข้อมูลเนี่ยเขาเขียนว่ากว้างอยู่ที่ 340 จุด เรามาลองทดสอบการใช้งานจริงกันเลยดีกว่าว่าจะกว้าง และมีการข้ามหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวของรูโดถ้ามีการข้ามเนี่ยตัวนี้จะน่าใช้งานมากๆ เอาละเรามาดูกันเรื่องของ damage skill กันหน่อยละกันอ่ะผมจะกด item save ด้วยนี่ความกว้าง skill ก็อยู่ที่ประมาณ 340 จุด แต่ว่าตัวนี้มันโดนประชิด มันก็เลยทำให้แอบดูกว้างเป็นพิเศษนั่นเองอ่ะก็คร่าวๆผมคิดว่านี่โอ้โห น่าจะมีเหลื่อมๆบ้างแหละสำหรับเจ้าตัวของลูโดแต่ว่าไม่น่าจะเกินนี้แล้วเอาละเรามาลองทดสอบกันอีกรอบหนึ่งละกัน รอบนี้เราจะโฟกัสเจ้าตัวของรูโดเป็นหลัก แล้วก็เราจะเริ่มปล่อยตั้งแต่mini boss เดินมาเลยละกัน เพราะว่าเราจะได้เห็นผลแบบชัดเจนเลยว่าลูโดเนี่ยมันจะเข้าตำแหน่งเร็วหรือเปล่า แล้วก็จะจ่าย damage ทันทีหรือเปล่าสำหรับเอฟเฟกในการไล่ skill damage เนี่ยผมคิดว่าค่อนไปทางช้าแหละ แต่ว่าในเรื่องของเอฟเฟก skill ถ้าเทียบกับเจ้าตัวของ Engine แล้วเนี่ยตัวนี้จะกินขาดมากๆ เพราะว่ามันแอบไล่เร็วกว่า Engine เยอะมากๆเลย และที่สำคัญเนี่ย skill ในการ buff ของเขาก็ไม่มีอะไรที่แบบติดขัดเลยคือ buff ปุ๊บก็ขึ้นหัวทันทีเลย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในเดือนนี้อะใครที่อยากจะลองเอาไปเล่น แล้วก็อยากจะลองเอาปั้นเล่นก็อย่าลืมดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วกัน นี่ผมใช้เจ้าตัวของลูโดมาเนี่ยก็ชนะมาเยอะเหมือนกันอะเรามาลองตีให้ดูกันหน่อยละกันอะตอนนี้เราเจอกับน้องเลมเรามาดูกันซิว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับทีมนี้ ผมจะใส่ลูโดไว้ทีม2ละกันเพราะว่าลูโดเนี่ยเป็น damage หลักธาตุน้ำของผมเลย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า damage ของเขาเนี่ยจะช่วยทีมได้เยอะ หรือว่าน้อยสักเท่าไหร่กันอะเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราเริ่มปล่อยตัวแล้ว แล้วก็เรามาโฟกัสเจ้าตัวของลูโด ฟาดไปหนึ่งทียังไม่ค่อยเห็นผล ฟาดซีอีกหนึ่งที จะเห็นผลหรือเปล่า ถ้าเห็นผลเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์อาตะกี้เราเห็น สัญลักษณ์ติดนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ค่อยติดเยอะอะก็จะติดสัญลักษณ์ที่เป็นคล้ายๆกับรูปโซ่เลยติดบนหัวของ Ranger ตัวนั้นๆแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยติดเพียงแค่บางตัวเท่านั้นแต่ที่ผมแบบโฟกัสเลยก็คือตะกี้มันติดเจ้าตัวของเอเลนด้วยนั่นเองซึ่งเอเลนเนี่ยเป็น Ranger ธาตุไม้แสดงว่าตัวนี้เนี่ยความแม่นยำถือว่าสูงมากๆเลยถ้าบวกกับ skill buff ของเขาด้วยผมว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับมือใหม่ถามว่าปั้นได้ไหมสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมแนะนำเลยปั้น max ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว damage ที่หวังพึ่งได้และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยตัวนี้ยังมีความสามารถในการแบบขัดศัตรูได้ด้วยอย่างเช่นความสามารถในการทำสถานะต่างๆให้กับ Ranger ทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่เลยสำหรับเจ้าตัวของรูโด แต่ว่ารูโดเนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าจุดยืนของเขาอาจจะยืนไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่ถ้าใครที่มีเกียร์พวกแบบเกียร์ฟรีที่เป็นปืน Planet Sniper หรือว่าเป็นเกียร์เพิ่มระยะ skill ที่เป็นเกียร์ดีๆหน่อยเนี่ยสามารถติดให้กับรูโดได้เลยเพราะว่ารูโดเนี่ยมันจะทำให้ตัวของมันเนี่ยยืนไกลนิดนึงแล้วก็สามารถแบกทีมได้นั่นเองใครที่มีเกียร์เพิ่มระยะก็เอามาติดได้แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็เน้นเป็นหลบร้อยต้านร้อยละกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยต้องการค่าเลือดที่ค่อนข้างที่สูงบวกกับต้านร้อยหลบร้อยมันจะทำให้ตัวนี้จ่าย damage ได้นานขึ้นแล้วก็ยืนได้นานขึ้นนั่นเองส่วนคะแนนผมให้ Ranger ตัวนี้อยู่ที่5คะแนนละกันเนื่องจากว่า combo ไม่ค่อยโดดเด่นบวกกับ damage skill ที่ไม่ได้เวอร์วังอลังการแถมยังไม่พอเนี่ยไม่มี combo ที่อัตราตัวแบบพวกแบบเพิ่มแร่ 1,000 หรือว่าหยุด 5 วิผมก็เลยให้คะแนนอยู่ที่ประมาณนี้ส่วนเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดูดีกว่าเจ้าตัวของ Engine เยอะเลยเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวของ Engine ให้ดูละกันว่า Engine เนี่ยทำไมผมถึงบูลลี่ตัวของ Engine เยอะขนาดนี้และทำไมผมถึงพูดถึง Engine เยอะขนาดนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันที่คลิปหน้าละกันเพราะว่าผมเปิดได้ทั้ง2ตัวมาแล้วแล้วก็ลองทดสอบการใช้งานทั้งคู่แล้วด้วยว่าการใช้งานเนี่ยเอาไปเทียบกันแบบไม่มีพรเลยเนี่ยตัวไหนมันดูดีกว่ากันคือผมเอาไปลองมาหมดแล้วแหละ ก่อนที่ผมจะเอามาเล่นแบบจริงจังแล้วก็เอามารีวิวเนี่ยผมได้ไปทดสอบในหลายๆจุดมาแล้วด้วยว่าตัวไหนเนี่ยน่าใช้งานมากกว่ากันแล้วก็ตัวไหนเนี่ยถึกกว่ากันยืนนานได้มากกว่ากันผมก็ไปลองทดสอบมาแทบจะทุก วิธีแล้วแหละตอนนี้ก็รอดูกันละกันว่าตัวของ Engine เนี่ยจะเป็นแบบไหนแต่ว่ารูโรเนี่ยเท่าที่ดูแล้วนี่ skill ก็ถือว่าแม่นอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นตัวสาย crit ที่ค่อนข้างที่แรงมากๆด้วยอะประมาณนี้ผมคิดว่ารูโดเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละตัวที่มีปัญหาน่าจะเป็นเจ้าตัวของ Engine มากกว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันที่คลิปหน้าละกันว่า Engine จะเป็นอะไรกันแล้วก็จะมีปัญหาในตรงจุดไหนอะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวของรูโดใครที่คิดเห็นยังไงแล้วก็ใครที่ใช้งาน Ranger ตัวนี้อยู่ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้ละกันว่าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง และที่สำคัญไปมากกว่านี้เนี่ยใครที่ยังตามล่าเกียร์ตามล่าเรนเจอร์ในเดือนนี้อยู่ อยากจะเติมแพ็กเกจรายวัน หรือว่าแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่อยากจะได้แพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษเนี่ยก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือว่าแอป LD Cloud อยากจะได้แพ็กเกจไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ